เอาละค่ะ กลับเข้าสู่session ครึ่งหลังของงานสัมมนานะคะ ในช่วงบ่ายใน track Networking กันแล้วนะคะ session ถัดไปนะคะ ก็จะขอพาทุกท่านค่ะ ไปร่วมอัปเดตเทรนด์ด้านเครือข่ายสำหรับ Data Center ในปี 2024 นะคะ และกลยุทธ์การเตรียม Network Infrastructure ให้พร้อมรองรับการรับส่งข้อมูลที่มากขึ้น และความเร็วที่สูงขึ้นนะคะ สู่ระดับ 400G และ 800G นะคะ ในอนาคตค่ะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ รับฟังการบรรยายในหัวข้อเตรียมพร้อมสู่วันพรุ่งนี้ กับการพลิกโฉม Data Center แห่งอนาคตสู่ระดับ 800G ค่ะ โดยคุณวศิน อัศวณิชชากรค่ะ Sales Engineer จากบริษัท Furukawa Electric ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติที่ได้มาคุยเวทีของ Tech Talk นะครับผม ก็ก่อนอื่นเนี่ย ในการเตรียมความพร้อมไปสู่ 800G เนี่ยเรามาดูตัวสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนนะครับผม ซึ่งตัวณปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าตัว Hyper Connected World นะครับ หรือว่าการเชื่อมต่อแบบหลายมิติ การเชื่อมต่อแบบหลายอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งในรอบตัวเราเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ เครือข่ายมันโยงใยกันเป็น IoT ทั้งหมดนะครับผม อย่างเช่นตัว Smart TV Smart Home อุปกรณ์ Smart ต่างๆนะครับ รวมถึงตัวพวกเดี๋ยวนี้จะที่นิยม AI เนาะ ChatGPT ใช่ไหมครับผม พวกนี้มันก็อยู่บนเครือข่ายที่ต้องเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับผม ซึ่งเทคโนโลยีเบื้องหลังของมันเนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าตัว Internet Exchange Point นะครับผมหรือว่า IXP นะครับ ซึ่งตัว IXP เนี่ยมันไม่ได้เป็นการ ส่งข้อมูล ไปหาตัว ISP ระหว่างกันนะครับผม โดยเป็นการส่งข้อมูลแบบข้อมูลปริมาณมากนะครับผม ซึ่งตัว IXP เองมันจะเป็นตัว Data Center ที่มีเครือข่ายอุปกรณ์จำนวนมากเนี่ยมาใช้ร่วมกันนะครับผม รวมถึงตัว speed ที่ความเร็วที่มันใช้เนี่ยก็มีได้ตั้งแต่ตัวระดับ 100 เมกไปจนถึงระดับเป็นเทราบิตนะครับผม ทีนี้เรามาดูตัวสถิติต่างๆนะครับผมของทางตัว IXP ตัว traffic ของมันนะครับผม ตัว traffic ของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จะเห็นตามกราฟเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทั้งในแง่ของปริมาณแล้วก็ในแง่ของความเร็ว นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องพัฒนาตัวเทคโนโลยีความเร็วเนี่ยให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปี ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่รู้ที่จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับผมทีนี้เราอาจจะเคยได้ยินตัว speed ความเร็ว 40 กิกหรือว่า 100 กิกแล้วนะครับผมปัจจุบันนี้มันที่ใช้งานอยู่ไปถึงระดับความเร็วที่ 400 กิก นะครับผมและในอนาคตกันใกล้นี้ยังอยู่ในระหว่าง develop อยู่นะครับผมอาจจะไปถึง 800 กิกแล้วก็หรือว่าเป็น 1.6 เทราบิตหรือว่า 1,600 กิกนะครับเราได้ใช้กันแน่นอนนะครับในอนาคตนี้ ในแนวทางการพัฒนา speed ให้มันเร็วได้ขนาดนั้นนะครับผมเราใช้แนวทางการพัฒนาการรับส่งข้อมูลแบบ Parallel นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Dual Parallel หรือว่าตัว Quad Parallel หรือว่าตัว Highly Parallel Speed นะครับผม ตัว Highly Parallel Speed หมายถึงอะไรเป็นเทคโนโลยี ง่ายๆก็คือมันเป็นการส่งข้อมูลพร้อมกันนะครับผม แบบคู่ขนาน นะครับผมเพื่อให้ได้ความเร็ว throughput อย่างเช่น 800G หรือว่ามากกว่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเราอาจจะส่งความเร็วแค่ 10 กิกใช่ไหมครับเราใช้สายไฟเบอร์ 1 คู่ได้ความเร็ว 10 กิก ทีนี้ถ้าเราต้องการส่งความเร็วที่ 40 กิกเราทำยังไงนะครับเราก็ ใช้ สายไฟเบอร์ 4 คู่จาก 1 คู่ได้ 10 กิก 4 คู่กลายเป็น 40 กิก อันนี้ยกตัวอย่างการส่งข้อมูลแบบ parallel นะครับ ทีนี้ในแง่ของการที่จะไปสู่ 800G เนี่ย มันก็ต้องเพิ่มความเร็วทั้งในแต่ละคู่ แล้วก็ความเร็วในแต่ละ แล้วก็จำนวนด้วย นะครับที่ parallel ที่มันมากขึ้น นะครับผม แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับผมที่มัน ใช้ร่วมกันเป็นจุดร่วมกันก็คือตัว Data Center นะครับผม ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันของ Data Center เนี่ยนะครับผม ตัว Data Center เองเนี่ยมันต้องมีตัว latency ที่ต่ำมีประสิทธิภาพที่สูง อย่างเช่นพวก Edge Data Center หรือว่า Enterprise Data Center แล้วก็มีบริการได้หลากหลายรูปแบบหลาย Service รวมถึงมี speed ความเร็วรับส่งข้อมูลได้สูงขึ้นนะครับผม การเชื่อมต่อข้อมูลแล้วก็การขยายเนี่ยการเชื่อมต่อขยายสเกลเนี่ยมันต้องขยายได้มากมีความยืดหยุ่นสูงนะครับผม รวมถึงมี topology เช่นเป็น topology แบบตัว spine leaf หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบ high density ความหนาแน่นสูง นะครับผม รวมถึงต้นทุนนะครับการเชื่อมต่อเนี่ยจะต้องพยายามทำต้นทุนให้ต่ำลง เช่นตัว fiber optic หรืออะไรพวกนี้ แล้วก็มีcycle ในการปรับตัว infrastructure เนี่ยที่มัน ถี่ขึ้น บ่อยขึ้นนะครับ รวมถึง CAPEX ก็คือการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องมีการลงทุนเริ่มต้นที่ไม่สูงมากนักนะครับผมรวมถึงตัวค่า operation ด้วยที่ต้องต่ำนะครับผม ความต้องการเหล่านั้นนะมาสู่ความท้าทายนะครับผมซึ่งความท้าทายเหล่านี้ก็จะเป็น ความท้าทายในเกี่ยวกับการจัดการ infrastructure ต่างๆ ที่มันต้อง real time นะครับหรือว่าการ tracking การ monitoring ระบบต่างๆนะครับ ต้องมีความปลอดภัย ของข้อมูลนะครับผมรวมถึงการบริหารจัดการการ operation นะครับต้องมีการควบคุมให้ มีต้นทุนที่ต่ำลง แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงนะครับแล้วก็รองรับการใช้งานในอนาคต ในอีกส่วนหนึ่งในแง่ของพลังงานนะครับผมถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวพลังงานเนี่ย จะมีการใช้ในอนาคตที่สูงขึ้นมากเลยนะครับผมในส่วนของตัว device เนี่ยมันอาจจะมีการใช้พลังงานที่ประหยัดไฟขึ้นต่ำลงนะครับผมแต่ในส่วนของตัวData Center แล้วก็ตัว Network เนี่ยมันจะมีการใช้พลังงานที่สูงขึ้นมากๆนะครับผมในส่วนนี้ ซึ่ง บริษัทชั้นนำต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขาก็พยายามลดต้นทุนในแง่ของการลดการใช้พลังงาน รวมถึงการบริหารจัดการต่างๆ ที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับผมอย่างเช่นตัวผมยกตัวอย่างตัวบริษัท Equinix นะครับผมเขาจะ มีนโยบายที่มันมีความท้าทายอย่างเช่น เขาต้องการทำ Data Center ที่ไม่มีตัว Generator นะครับผมหรือว่าการนำพลังงานเอากลับมาใช้ใหม่นะครับผมรวมถึงการ บริหารจัดการ Airflow อะไรพวกนี้นะครับผมการทำเครื่องทำความเย็นที่มันต้องมี High Density มากขึ้น มีการทำ Smart Energy Management แล้วก็มีการทำระบบAIM นะครับผม ซึ่งตัว AIM คืออะไรนะครับคำถามนะครับ AIM เนี่ยมันคือตัว Automated Infrastructure Management นะครับผมก็คือมันจะเป็นตัว คอยช่วยเราบริหารจัดการโครงสร้างแบบอัตโนมัติ นะครับผมในส่วนนี้แล้ว AIM มันมีความสำคัญยังไงนะครับผม ซึ่ง <coughs> ขออภัยครับ ซึ่งตัว AIM เองเนี่ย มันสามารถทำให้ตัว Data Center เนี่ยเป็นไปได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับผมแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็รวมถึงตัว หลาย ๆ บริษัทที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านะครับเขามีความต้องการที่จะต้องการใช้ตัวเทคโนโลยีที่มันใหม่ขึ้นสูงขึ้นนะครับตอบสนองปริมาณข้อมูล แล้วก็การรับส่งข้อมูลที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยซึ่งตัว เทคโนโลยีตัวเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ได้นะครับผม ทีนี้ ใน Data Center ของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วย มันมีหลายปัญหานะครับผมแต่หลักๆสรุปย่อยออกมาเป็น 3 ปัญหานะครับ หลักๆนะครับผม อย่างเช่นตัวปัญหาด้านความปลอดภัย ปัญหาด้านการ จัดการระยะทางไกลนะครับผมรวมถึงตัว Operation นะครับผมแล้ว ทีนี้เรามาดูแยก ในแต่ละหัวข้อนะครับ ในส่วนแรกในส่วนของด้าน Operation นะครับผมซึ่งมันจะมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 15%นะครับผมอย่างเช่นตัว SLA เนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรให้มันรวดเร็วขึ้น หรือว่าเราจัดการเอกสารอย่างไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลง ทุกสัปดาห์หรือว่าทุกเดือนอะไรพวกนี้ครับผมจะทำอย่างไรให้มันอัปเดตล่าสุดอยู่เสมอ นะครับหรือว่าตัวการเปลี่ยนแปลง configuration เนี่ย เราจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะควบคุมมันอย่างไร หรือว่าใครหรือว่าเมื่อใด ที่จะ active การใช้งาน พอร์ตบนสวิตช์นะครับผม รวมถึงตัว resource management นะครับว่าจัดการพอร์ตทั้งหมดบน patch ว่าการใช้งานการบริหารจัดการเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ อันดับสุดท้ายคือการ report นะครับผมอย่างเช่นหัวหน้างานอยากต้องการทราบว่าปัจจุบันเนี่ย ใคร ใช้งานพอร์ตอยู่บ้างนะครับ เราต้องสามารถจัดทำ report ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมซึ่งในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของตัว operation นะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมซึ่งมีความสำคัญประมาณ 35% นะครับผมก็จะในส่วนของการจัดการระยะทางไกลนะครับผมอย่างเช่นตัว cost หรือว่า indirect cost จากผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ว่าเราจะตรวจสอบการบำรุงรักษา จากระยะทางไกลได้อย่างไรนะครับผมไม่ใช่ว่าเราต้องไปหน้างานทุกครั้งอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ต้นทุนเราสูงนะครับผมซึ่งเพื่อให้มั่นใจเรื่องการ ทำงานเป็นไปได้อย่างถูกต้องนะครับผมตัวนี้มันจะสามารถตัวแก้ปัญหาได้นะครับผมได้อย่างรวดเร็วนะครับผมหรือว่าการจัดทำเอกสารที่จะต้องออกรายงานแสดงจำนวนนะครับผมที่เชื่อมต่ออยู่บน ผู้ใช้งานปัจจุบันนะครับผมแล้วก็มีการ control ในแบบ real time นะครับสามารถ monitoring ควบคุมได้จัดการได้แบบ real time นะครับผมในส่วนของสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะครับผมซึ่งในด้านความปลอดภัยเนี่ยจะมีสัดส่วนมากที่สุดนะครับถึงประมาณ 50%ครับอย่างแรกก็คือ การเข้าถึงอุปกรณ์นะครับและสภาพแวดล้อมว่าได้รับอนุญาตหรือไม่นะครับหรือว่าคุณจะทราบได้อย่างไรนะครับว่ามีคนเข้าถึงอุปกรณ์นั้นนะครับผมว่ามี คนที่เข้าถึงอุปกรณ์ได้รับอนุญาตได้แล้วหรือยังนะครับผมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวสายเคเบิลที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น ใครเป็นผู้อนุญาตให้เปลี่ยนแปลงนะครับผมหรือว่า physical location นะครับผมของอุปกรณ์ว่าเราสามารถระบุหรือว่ามีคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเครือข่ายอยู่บน patch หรือบน switch port ใดหรือไม่นะครับการตรวจจับข้อบกพร่องของความปลอดภัยว่ามีช่องโหว่ไหมนะครับมีช่องโหว่ด้านความปลอดภัยไหมในส่วนนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัว มาตรฐาน สากลของทางระบบตัว AIM นะครับผมว่ามีมาตรฐานอะไรบ้างนะครับผมหลักๆตัวมาตรฐานสากลที่ใช้กันจะอ้างอิงตัวมาตรฐานตัว TIA 5048 นะครับแล้วก็ TIA 606 แล้วก็รวมถึงตัว ISO 18598 นะครับผมซึ่งสามารถเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเกี่ยวกับตัวมาตรฐานนะครับผมอันนี้ผมจะยกตัวอย่างตัว solution ที่เป็น AIM นะครับผมอันนี้เป็น solution ของทาง Furukawa นะครับผมตัว AIM ของเราจะใช้ชื่อว่าตัว Data Web Solution นะครับผมเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อว่าให้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะครับในการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของ Data Center นะครับผมแล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้ของเราใช้ตัวเทคโนโลยีที่เป็นตัว NFC นะครับผมร่วมกับตัวการจัดการผ่านตัว Physical Layer นะครับร่วมกับตัวซอฟต์แวร์นะครับผมต่อมาเป็นในส่วนของตัวอย่างตัวซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ของทาง Furukawa นะครับผมตัว AIM เนี่ยของ Furukawa จะมีตัว Software Manager นะครับผมที่จะช่วยทำตัวอย่างเช่นตัว Visualization ทำ 3D การจัดทำเอกสาร การเชื่อมต่อพอร์ตแบบ Physical ใน Structure Cabling นะครับผมรวมถึงการแสดงกราฟิก แล้วก็ตัวเชื่อมต่ออัจฉริยะนะครับผมการ detect แบบอัตโนมัติว่าพอร์ตเนี่ยมีการ connect หรือว่ามี disconnect ตรงไหนนะครับ รวมถึงตัวจัดทำ bill of material ในการขยายสเกลในอนาคตนะครับ แล้วก็การทำ work order planning นะครับในการวางแผนงานในการเชื่อมต่ออุปกรณ์และเปิดพอร์ตใหม่นะครับผมในส่วนของตัว Data Web Manager เองเนี่ยมันจะเป็น web interface นะครับผ่าน dashboard นะครับก็มี interface ที่ใช้งานง่าย แล้วก็ user เนี่ยแล้วไม่จำกัด license นะครับผมซึ่งสามารถทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์ที่เป็น topology ที่เป็น AIM ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาอุปกรณ์ตัวฮาร์ดแวร์อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้มันจะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ทำงานผ่านเทคโนโลยีที่เป็น NFC ซึ่งตัว NFC เนี่ยอย่างเช่นตัว Patch Panel เนี่ยมันจะทำงานอ่านค่าร่วมกับตัว Patch Cord นะครับผมซึ่งจะควบคุมผ่านตัว controller ทำให้สามารถบริหารจัดการพอร์ตได้อย่างอัตโนมัตินะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเทคโนโลยีที่จะมาช่วย speed ให้ได้ 800 gig หรือว่ามากกว่านั้นนะครับผมจะเรียกว่าตัวHigh Performance Solution สำหรับ Inter Data Center นะครับผมหรือว่าการรับส่งข้อมูลระหว่าง Data Center นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสายไฟเบอร์ที่จะเป็นสายไฟเบอร์เขาเรียกว่า Rollable Ribbon นะครับผมซึ่งมันจะมีความจุที่สูงมากถ้าเทียบกับตัวสายไฟเบอร์ชนิดปกติ อย่างตัวอย่างเนี่ยมันจะเป็นตัวสายไฟเบอร์ชนิดแบบ loose tube นะครับผมถ้าที่เราใช้กันทั่วๆไปเนี่ยในประเทศไทยนะครับอย่างเช่นสายไฟเบอร์แบบ loose tube เนี่ยความจุเนี่ย288 ไฟเบอร์มันจะมีตัว diameter ประมาณ 18 มิลนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับตัว Rollable Ribbon Cable เนี่ยครับมันจะมีความจุได้ถึง 3,800 3,456 ไฟเบอร์นะครับในขนาดของ diameter แค่ 35 มิล เท่ากับว่ามันจะมีความจุเนี่ยมากกว่าตัวเคเบิลแบบ loose tube ธรรมดาเนี่ยถึง 12 เท่า แต่ diameter เองเนี่ยมันมากกว่าเคเบิลแบบปกติแค่ 2 เท่าเท่านั้นเองนะครับผมลักษณะมันจะเป็นเหมือนริบบิ้นนะครับ ตัวมันจะเป็นแพ นะครับผมปกติแล้วไฟเบอร์เราเป็นแค่เส้นเดียวใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยตัว core fiber มันจะมาเป็นแพเลยนะครับทำให้จะมีความจุสูงนะครับใช้ส่งข้อมูลระหว่างตัว Data Center ทำให้มันสามารถลดตัวจำนวนลิงก์ของสายไฟเบอร์ระหว่าง Data Center ได้นะครับ จะลดลงอย่างมากเลยในส่วนนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Hyper Connected World หรือว่า IXP หรือว่าHighly Parallel Speed หรือแม้กระทั่ง Reliable Ribbon นะครับผมตัวเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันเพื่อรองรับ speed ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกปีนะครับในการใช้งานจริงเนี่ย bandwidth เนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับตกปีละประมาณ 30%นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่เป็น100 gig เนี่ยมันอาจจะไม่ไกลตัวจากเราละนะครับผมเราอาจจะได้ใช้เทคโนโลยีที่เป็น100 gig เนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมซึ่งเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือเพื่อพร้อมรับกับเทคโนโลยีที่มันมากกว่านี้ อย่างเช่น 800 gig หรือว่ามากกว่านั้นนะครับผมทีนี้ผมจะทำนำทุกท่านนะครับผมเตรียมความพร้อมไปกับตัว 800G นะครับผมทาง Furukawa เองเนี่ยเรามีโปรแกรมที่เป็น Furukawa Data Center Verified Speed ด้วยนะครับที่จะช่วยเตรียมความพร้อมให้ลูกค้าเนี่ยไปถึง speed ระดับ 800G หรือ 800G หรือมากกว่านั้นนะครับผมซึ่งในทั่วโลกเนี่ยทางกลุ่มลูกค้าของ Furukawa เนี่ยที่ได้รับการ support ทาง Verify Speed เนี่ยก็มากมายทั้งกลุ่มธนาคาร กลุ่ม Hosting กลุ่ม ISP งาน telecom ต่างๆนะครับผมซึ่งตัวโปรแกรมตัว Verify Speed ตัวเนี้ยมันออกแบบมาสำหรับเพื่อ Data Center ในการเตรียมความพร้อมในภายใต้ 3 เสาหลักนี้นะครับผมหนึ่งก็คือตัวการให้คำปรึกษานะครับผมรวมถึงการด้านความปลอดภัยแล้วก็ด้านเทคโนโลยีนะครับ อันดับแรกเนี่ยในด้านการให้คำปรึกษาเนี่ยเราสามารถให้คำปรึกษาได้ว่าลองตรวจสอบ Data Center ของท่านว่าถ้าพิจารณาจะลงทุน Data Center ให้พร้อมสำหรับ 4G หรือว่า 800G เนี่ยหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยมีส่วนใดบ้างที่ต้องปรับปรุงนะครับหรือว่าส่วนใดบ้างที่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในโครงการ รวมถึงจัดทำตัว Bill of Material การทำ budget ออกแบบโครงสร้างของตัว Data Center รูปแบบการใช้งานนะครับผมรวมถึงการวิเคราะห์ด้านประสิทธิภาพการทำงานรายปีนะเป็นระยะเวลา 5 ปีนะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ speed ที่เป็น 800G นะครับผมในด้านของความปลอดภัยนะครับ รวมไปถึงการสนับสนุนด้านการอบรมนะครับผมเพื่อผู้ปฏิบัติงานของโครงการนั้น สามารถทำงานและแก้ปัญหาในระหว่างการปฏิบัติงานได้นะครับเรามีจัด training มีการอบรมมี best practice สำหรับติดตั้งอุปกรณ์ให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ รวมถึงสนับสนุนในการตรวจสอบนะครับผม verify cabling infrastructure ต่างๆ แล้วก็ Furukawa เองเนี่ยเรามี warranty สูงสุดถึง 25 ปี warranty นะครับผมในส่วนของด้านเทคโนโลยีเองเนี่ยอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับผม Furukawa เรามีสายไฟเบอร์แบบ Ultra Low Loss รวมถึงทั้งเป็นแบบ Single Mode หรือว่า Multi Mode หรือว่าสายไฟเบอร์แบบRollable Ribbon นะครับผมรวมถึง solution ที่เป็น Multi Mode แบบ OM5 นะครับพวก MPO solution ต่างๆ ที่เป็น High Density นะครับอุปกรณ์ตัว Infra ของเราเนี่ยอย่างเช่นตัว Infrastructure ของเราจะมีอุปกรณ์ที่เป็น High Density Rack Cabinet นะครับผมที่สนับสนุนเนี่ยในการบริหารจัดการพื้นที่ เพราะว่าใน Data Center เนี่ยในแต่ละ U เนี่ยมันมีมูลค่าสูงนะครับ เราก็มีอุปกรณ์ที่จะช่วย Optimize ตรงในพื้นที่การใช้งานในส่วนนี้นะครับผมมีตัว solution ที่เป็นระบบ AAM นะครับผมที่ตอบโจทย์การทำงานทั้งในส่วนของตัวที่เป็นตัว UTP หรือว่า Copper Solution นะครับแล้วก็ Fiber Optic ด้วยนะครับผมมี Product ในส่วนของตัวการจัดการสายนะครับ Cable Tray Fiber Tray ในส่วนนี้นะครับเพื่อรองรับการใช้งานนะครับรวมถึงของเราเนี่ยให้การสนับสนุนจบในที่เดียวเราเป็น one stop service นะครับทั้งด้านให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยออกแบบดีไซน์นะครับผมทีนี้มาดูตัวอย่างโครงการที่เข้าร่วมตัวโปรแกรมกับทาง Furukawa ตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวอย่างเนี่ยเขาเข้าร่วมโปรแกรม 400G นะครับเขาเป็นตัวศูนย์วิจัยด้านซินโครตรอนนะครับผมที่ทันสมัยแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศบราซิล ชื่อว่า Sirius นะครับผมซึ่งตัว Data Center ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อรองรับ 400G โดยเฉพาะนะครับผมซึ่งศูนย์ซินโครตรอนเนี่ยจะเป็นศูนย์ที่เป็นทำงานด้านเป็นเหมือนกล้องจุลทรรศน์นะครับขนาดใหญ่เพื่อส่องโครงสร้างไปถึงด้านโมเลกุล หรือว่าด้านอะตอมนะครับผมซึ่งข้อมูลเนี่ยมันจะถูกจัดเก็บแล้วก็วิเคราะห์ผ่านตัว beamline นะครับผมซึ่ง speed ที่เขาใช้เนี่ยปัจจุบันมันใช้อยู่ที่ประมาณ 80-100 กิก แต่ว่าศูนย์เนี่ยมันพร้อมสำหรับการใช้งานที่ขึ้นไปสู่ระดับตัว 400 จิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับทาง Furukawa เราพร้อมให้การสนับสนุนในทุกๆด้านครับทั้งด้านการจัดอบรมการตรวจสอบ การทำ Certify นะครับการ warranty ต่างๆนะครับผมตัวอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของทาง Furukawa นะครับผมในส่วนนี้ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อบูธที่บูธ Furukawa ได้ G11 นะครับผมอยากจะสอบถามข้อมูล หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปพบกันได้ที่บูธ G11 นะครับผมแล้วก็ถ้าอยาก add ไลน์ตัวนี้มี Line Official อยู่สามารถ add ได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณวศินจาก Furukawa Electric นะคะ ที่มาอัปเดตเทรนด์ด้านเครือข่ายสำหรับ Data Center ในปี 2024 นะคะ และกลยุทธ์การเตรียม Network Infrastructure ค่ะ